ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมสันติจัดให้ชาแนลเช่นเคยนะครับผม เอาวันนี้นะครับก็ห่างหายกันไปนานนะครับ เกี่ยวกับการรีวิวปั๊มลมนะครับ ซึ่งช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีเข้ามานะครับ สินค้า พวกปั๊มลมไม่ว่าเล็กหรือใหญ่หรืออะไรนะครับ ไม่มีเข้ามาเลยนะครับ ช่วงนี้ ก็พอดีสินค้าผมมันหมดนะครับ
Okay.
ก็เลย ไม่มีคอนเทนต์ที่จะทำนะครับ เกี่ยวกับปั๊มลมนะครับ แต่พอดีผม วันนี้นะครับ เพิ่งได้มานะครับ เป็น ปั๊ม เจ็ดคีบนะครับ ก็เลยเอาเอามาเกริ่นๆให้ดูก่อนนะครับ นี่คือปั๊มเจ็ดคีบนะครับ ก็เลยเอามาแบบ เอามายั่วน้ำลายก่อนนะครับ นานๆทีจะเจอทีนะครับ พวกสี่คีบเจ็ดคีบอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งผมได้มาลูกเดียวนะครับ แย่งแย่งกันมาด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้ แย่งลูกค้ามาเพื่อจะเอามาทำเป็นวิดีโอโดยแท้เลยนะครับ กับปั๊มเจ็ดคีบตัวนี้นะครับ ผมสู้ราคาแบบ ไม่อั้นเลยครับ กับตัวนี้เพื่อที่จะเอามาทำเป็นวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะเห็นประสิทธิภาพนะครับ เกี่ยวกับการทำงานของตัวปั๊มเจ็ดคีบนะครับ ตัวนี้
Okay.
สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ นี่เลยนะครับ ประกอบนะครับ ตอนแรกผมว่าเนี่ยนะครับทำให้มันเป็นชุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยรีวิวนะครับ แต่มัน มันไม่ค่อยมี วิดีโอนะครับ เกี่ยวกับปั๊มลม ลงนะครับ เห็นจะเห็นผมไปทำไอ ถ่ายไอ้นู่นไอ้นี่นะครับ ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกปั๊มลมนะครับ ก็เลยแบบ เอามาเกริ่นๆให้ดูให้ดูแบบ เออนี่ก่อนนะครับ จะได้แบบรอดูกันครับ รอชมกันว่าเนี่ยการทำงานของเจ็ดคีบนะครับ แบบ แบบถังปกติของผมนี่แหละ เดี๋ยวผมจะลองให้เขาทำลมดูแล้วก็ ว่ามัน จะ เร็วขนาดไหนนะครับ ประสิทธิภาพของเขามันจะดีขนาดไหนนะครับ เกี่ยวกับปั๊มรุ่นใหญ่นะครับ นานๆทีเจอทีครับ ก็เอามาเกริ่นๆให้ดูก่อนนะครับ ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ห่างหายไปนานเกี่ยวกับปั๊มลมครับ นี่นะครับ ก็ดูกันชัดๆไปเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีเกล็ดคีบนะครับ นี่ที่เขา บอกว่าเป็นปั๊มเกล็ดคีบนะครับ ตรงนี้จะมีเกล็ดคีบ มันจะมีรอบเลยนะครับ ตัวนี้ รอบเลย มันก็จะเป็นยี่ห้อโตโยต้านะครับ เนี่ย เป็นอยู่กับรถโตโยต้ามั้งครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไอซินนะครับนี่ สวยครับ ลูกนี้สวยมากเลย นี่ครับ ผมลองไฟดูแล้วครับ ก็แรงอยู่ครับ เมื่อก่อนผมก็ได้มาบ่อยนะครับ ตัวเจ็ดคีบนะครับ แต่ผมช่วงนั้นผมยังไม่ได้ทำเป็นวิดีโอครับ ยังไม่ทำวิดีโอไม่ได้ทำ YouTube นะครับ ผมก็เลย ไม่ได้ถ่ายนะครับ เก็บไว้ ทีนี้ พอช่วงหลังๆมาผมมาทำ YouTube นะครับ มันก็ไม่มีมาสักที หาโอกาสว่าจะหาเจ็ดคีบนะครับ มารีวิวนะครับ ลงใน ช่องของผมนะครับ ก็นี่แหละครับ ได้โอกาสมาแล้วนะครับ ก็คอยติดตามดูกันนะครับว่า ประสิทธิภาพในการทำงานของเขานะครับ มันจะดีเยี่ยมขนาดไหนนะครับ สมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ กับเจ็ดคีบ แต่แนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเจ็ดคีบนี่เขาจะกินกระแสสูงมากนะครับ กินกระแสไฟนี่สูงมากสำหรับใครที่เอาไปใช้เอาไป เดินระบบนะครับ สายไฟนะครับ สายไฟ ควรจะเป็นเส้นใหญ่ไว้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะกินกระแสสูงนะครับ กินกระแสสูงมากเลยล่ะ การทำงานนานๆนะครับ มันจะ ทำให้ตัว contact ของ pressure switch นะครับ มันละลาย นะครับ ก็บอกเกริ่นกันไว้นะครับ
Okay.
ประกอบเสร็จเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นวิดีโอลงนะครับ ให้ชมกันเต็มๆไปเลยครับ เกี่ยวกับการทำงานของเจ็ดคีบนะครับ นี่ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ ช่องสันติจันให้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จากลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ